เพื่อนว่าถ้าแตงสองแสนสองแสนบาทมาอยู่ไทยนี่มาอยู่ไทยนั่มได้บอถิิมสามปีแล้วแหละเพื่อนหันเคยแต่งงานกันบอกับภูบาวคนนั่นหรือวา่าเคยอยู่น้ำกันหรือวา่าแนวดอ,อันนี้แหละเพื่อนขจคออแมนแมนอันนี้ขจค้อให้ทานไปว่าเออเวลาเงินนั้งจังสามปีให้ทาภูบาวบอหรือวา่า คู้บ่าวทิมหรือว่าเคยแต่งงานกันแล้วมีลูกมีเต้าแล้วเนี่ยห่างกันแบบว่าเป็นแม่ห่างแม่งนนะังนะเขาจะเข้าใจสบ,บายดีสบ,บายดีพี่น้องเด้อสบ,บายดีอีกรอบเนาะมื้อนี้กาอยู่ที่บ้านเอนิดเพิ่นพี่น้องเดินทางมาฮอดเมืองละมามแขวงซีกองเด้อทุกคนเนาะแต่ว,ว่ากั ค่อยไปทุกคนนะไปไปบ่ได้ใน่ังหวะเบา,บาเลกเกิอดอุบัติเหตุพี่น้องผ้าถือพัานมองหัวเข่ามักบ่าหัวเข่า,านะพี่น้องเบาเลกอะเลยยิบสิบสิบแปดก็กเข้มพี่น้องยิบแต่ว่าเป็นยิบสองสั้นนะทุกคนสั้นแรกคือสั้นที่ถือเส้นเลือดแล้วก็เอ็นเนาะเป็นเส้นเลือดพลอยพี่น้องมองมักบ่าหัวเข้า,านี่แหละเข้าพี่น้องยิบสองสั้นเราก็โอ้ กายังเก็บอยู่แต่ว่าก็าค่อยๆเดินทางมาพี่น้องเนาะมาเมื่อนี้ก็มีเอฟซีเพื่อนคอมเมนต์มาหลายทุกคนว่าให้มาท้าเมือนิดว่าก็หลยๆคอมเมนต์เนาะและก็ฝากติดตามรับชมบอเล่ด้วยให้กำลังใจการเดินทางพี่น้องก็ขอบใจหลายๆขอบุญขอบคุณเนาะเอฟซี FC ทางเมืองนอกทางฝั่งไทยแน่ที่ฝากเงินมาให้บาเลปเป็นปัวเนาะเป็นขครย,ยุคใารย,ยาพี่น้องค่ะ โงหมอบาค่ะแพทย์ค่ะหมอค่ะยาเนาะข้าขอบุญขอบคุณเด้อเนาะอิจฉาทางสหรัฐทางฝั่งไทยแน่เนาะทีซูเรียเลบลเล่อันนี้ก็เดินทางมากบ้านเอ็นิดเพิ่นแล้วพี่นอ้องเราก็ได้ซื้อไปเปลี่ยนมากใหม่บางยังใหม่มาตอนเพินาเนาะก็คอยมาทุกคนเก็บหัวเขา่าเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวสิทายเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเด้อมันยังไข่ฮะนะตอนนี้ก็ได้ซีหามือแล้วเนาะ เก็ดมือมอพันว่าไฮมาตัดไม้ออกนะตัดผายขี้พันยิบพันนะทุกคนยังเก็บอยู่แต่ว่ากาคอยไปนะพี่น้องเพื่อ FC f ซีอซีกับลายรล่ะคนกับคอมเมนต์คอเฟซคอไลน์คอเบอร์คอขคอมมุติตต่อส่วนตัวเอื่อยไปน้พี่น้องเป็นอะไรกัฝากไปติดตามรับชมในคลิปเด้อเนาะขอบใจ FC ซีหลายหลายเด้อนะที่ มาติดตามรับชมเพลินอิ่งกองเล่าไตเด้อสบายดีสบายดีบาหลีโดยโดยสบายดีทุกคนทุกคนทุกคน FC คองสนิทเด้อแมนสบายดีเด้อทุกคนปากเขามาติดตามรับชมเด้อทุกคนคือว่ามาเมื่อนี้พี่น้องเนาะก็มาคือตามบาหลีว่าหันแล้วมาตาม คือในคองซองอีน,นิดเพิ่นกะมาตามคําขอ FC e แน่แล้วก็มาอยางบาลินมายามแน่ถึงว่าว่าเขายังบ่ทันเศ้ากะค่อยๆไปพี่น้องเนาะมามื้อนีก้ e ก็ FC ก็ถามมาหลายหลายทุกคนเนาะในคอมเมนต์คลิปอดเพิ่นที่เป็นคลิปแรกนะบางคนก็ถามว่าโอ้อายุเท่านี้เท่าน,น,น,นั้นนี่สิเป็นแนวได้ับได้บ่เอามาอยู่ไทยนี่ เปิดห้านขายเครื่องจังซี่จังสั้นบางคนกนว่าถักมหาโอเบาเล่ทายเพิ่นเนดรอเพิ่นสูงซำได้แนวด้มันี้กาชิมาาฮิตคลิปแบบว่าแมนทำตอบถามคำตอบคำมหานะว่าิเป็นแนวได้แน่ทุกคนฝากติดตามรับชมเด้อเนาะกะเเพิ่นกะเป็นแนวได้ยูทูบยอดวิวเป็นแนวได้เดี๋ยวนี้กะ <c oughs> เดี๋ยวนี้พู้ซึ้งว่ายอดวิวกับฝุ่งขึ้นแน่นอนแล้วก็บคนที่ตามกับเพิ่มขึ้นกับพู้ซึ้งว่าเออโม่แบบว่ามีโอกาสมาสันซ่าเนาะมีโอกาสมีโอกาสที่พันเกณฑ์เนาะมีโอกาสมีโอกาสที่พันกดเกณฑ์ของยูทูบแมนขอบมขอบใจเอฟซีของบาเล่เนอร์ทุกคนแมนขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีของบาเล่บาวาซิเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งเล่าแล้วก็ทางเมืองนอกเนาะทีวะ่ว่าติดตามซนิ์จนหอดึงขานวมา,มาติดตามสองสานิ์ทุนและนอเห็นคลิปซาเนิทลงทางสองบาเล่แล้วก็มาจนมาติดตามในสองของสนิทเนาะกับขอบคุณขอบคุณเอฟซีเมื่อทุกุคนที่ว่าช่วยพักดันกันถือนอมาติดตามเป็นกำลังใจให้สนิทก็ให้สนิท มีกำลังใจเฮ็ดขีด่าแนนโดยโดยโดยฝากเขาไปติดตามรับสมเอยูปติดตามพานแล้วยังเหลือแค่่วโมงพี่น้องกัฝากไล่ฝากแท่เนาะให้กำลังใจเอื้อเพื่นก็เป็นคนขยันหู้พี่น้องเนาะบ๊าอยากคิด YouTube เพื่ออยากให้มีรายได้เพื่อว่าสได้เก็บเงินไว้แน่เฮ็ดแค่เวียคือิ่นวเลวก็เดือนละ สี่หาพันตัวเดือนมันกะบ,บอยกับลุ่มคาบันไดพี่น้องก็เลยอยเหยียดเรียกเสริมในะลักษณะแบบว่าเออ hit youtube ไปนั่มพอว่าได้มีรายได้เล็กน้อยเพื่อซื้อในาฬนกาหนบางที่กับเพิ่นอยากเก็บเงี้ยงสางบ้านสร้างยังอันนะั้นในอนาคตพี่น้องก็สูส้ๆเด้อบอยเอฟซีเข้าขมาติดตามรับชมมื้อนีก้ก็สิมาท้า,ทาอันนี้นะโอ้โ,โหบอยเอฟซีหลายๆคนแล้วคอมเมนต์นี่ สปินเดลได้เฮากาอยากฟังจากปากไหลพเนาหน้าไปจีบจังเป็นว่าทุกคนหน้าหน้าไปจีบจังมาได้เนาะมาได้เด้อมาได้ทุกคนมาได้มาได้ยินกอนถักกะล่องทักท่ายจีบกันไปมาเบิร์นกอนเนาะถ้าว่าเป็นไปเป็นมาไปมาหาสู่กันได้กันยิ่งเป็นการดีมาสันสายเป็นว่าถ้าแต่งสองแสน สองแสนบาทมาอยู่ไทยนี่มาอยู่ไทยนําได้บอ <c ười> แทงโพดสองแนนสนนนเพ็่นว่าแนนเพื่นว่าสองแสงนบาทนี่นอันเอาไปอยู่ไทยเลยนี่ได้บอเพื่นว่าแทงคนมียคือแนวนี้มันสีเหมาะสมบ,กบสอกระคาอนเนาะแนนส่วนไลน์น,นี่เพื่อนคอมเมนต์มามีแต่แบบว่าเออ ขอสองทางติดต่อน้องเนยเด้อส่วนไลฟ์คลิทางหาเบาเล่กะ่ะขอสองทางติดต่อเดียวถ้าถ้าคลิปทุกคนที่ห้เอื้อยเพื่อนบอกว่าติดต่อทางใดน้อง้อยเนาะตอนนี้เราอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่คอมเมนต์มีหลายหลายบวกว่าสิถือคอมเมนต์ภายในถ้าเขา้ามาติดตามรับชมกะฝากเข้ามาคอมเมนต์เตือนอีกเด้ออันนี้มีคอมเมนต์หนึ่งเอื้อยเพื่อนถามว่าจากจำรัด อาริยาแก้พวพูดคอมเมนต์มาสามมือแล้วเพื่อนว่าเบาเล่ทามแซวนิดไห้แน่เน่เด้อทุกคนอันนี้จากเรื่องจริงอันคอมเมนต์แท้ด้วยทุกคนเพื่อนบ่าเบลเล่ทามสาวนิดไหน้แน่คาดองแพงบบอยากไปอยากอยากไปหลินอยากไปเว่าน้ำช่วยสางช่วยสางอีก่ังแหละช่วยสางช่วยซานี<อ>่แหละผมบ่รวยดอกแต่จริงใจเด้อเพื่อนว่า เราก็ดีใจหลายครับก็ดีใจเลยที่ว่า FC หลายคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่ามาอ่ามาโอ้ล่มมาสันนิเนาะแมน FC ก็ซ้ำเพื่อนเฮานี่แหละที่ว่ามาโอ้ล่รมณ์มาสันนิษฐานก็แมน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 โดยโดยโดยอันนี้อันนี้นี่อันนี้นี่นะทิ่แมนแบบว่าตอนเบาร์ลีทำในคลิปว่าโอ้สาวเราวันละอายุสิบปลายปีเก่าพอแล้วอันะนะีนะ้นะ จะได้พรใไช่เพื่นพอนพอนไช่ทาวอนเนี่ยเพือพ่อนว่าคนไทยเขานิยมแต่งงานอายุประมาณ3 0มสหาสาหครับนี่แหละอ๋อแมนแมนแถ้าวายุเล่าปัน้นยุเล่านี่สามสิบเนี่ยเท่าแล้วเท้าเล้าทุกคนแมนอ๋อแสดงว่าคือซีแมนนิ่งแน่นชนิดคือซีแมนอยูทั้ง เมืองนอกหรือว่าฟังไทยอะไเนาะแน่การรออยู่เด้อสนิทกันยังรออยู่อ่ามาลินมาเที่ยวได้จิเมนผู้ได้เด้เนาโโะวาสนาสนิทจิเมนผู้ได้เด้อืมมีอ่ะคุณนุ่น่ายังไม่แก่หรอกครับสาวนิดอายุสามสิบก็ยังสวยน่ารักอยู่ครับเคุณนว่าโอ้แง่ก็บอกกับใจเด้อที่เกามาคอมเมนต์เนาะ ถือคอมเมนต์เอฟซีได้กลับมาติดตามคลิปนี้กับคอมเมนต์เติมเขากับดีใจหลายถ่ายถ่ายคลิปคนละถ่ายจากได้สองทางติดต่อเพิ่นเดี๋ยวใช่อันนี้โอ้โหว่าทางใดเบาเล็ครับขอสองทางติดต่อผู้สาวเนืเด้อเพิ่นแล้วสองทางติดต่อนี่มาลายเนี่ยนี่จะอายอันนี้น้ำอีกติดต่อได้ทางได้เพิ่นเล้วแมนมีไลค์คนสนใจในโต้นิดน้อยเพิ่นขอเฟซขอไลน์ขอ เบอร์โทรหลายอย่างพี่น้องคือเดี๋ยวนี้สองเซอนิดกัคือว่าไปได้ใกล้แลยเนาะจากผู้ติดตามซีรุ่ยไกล้มากขึ้นแล้วก็พัน,ตนใต้สวยๆๆๆเลยขอบบุญขอบคุณอาไอจีของเบลเล่แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเบลเล่เนาะที่ว่าม,มาอมาพักด้านกันคืนมาสังนาะแนนแล้วก็มีคอมเมนต์อันนี้นะที่เป็นทางลบเใหญ่ในพุ่นจาก โบไพนังืออัมพุนพิมพ์สิลิประมาณ4ี่วันนี่แหละทุกคนเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเพื่นว่าเขาขอคุยคนที่เขาหมักบอไยสองทางติดต่อเอาแต่ยอดวิวอันนี้นาซิมเมนบอกใส่เบาเล่เนาะเอาแต่ยอดวิวสวยเขาเจ้าเนี่ยใดผมก็บอกเข้าใจว่าแบบใดะนะลักษณะแบบาเออผมเนี่ยบาเล่นี่ทายขอไทยที่เกอย นก็ขอเอาแต่ยอดวิวเวลาเขาจะขอข้อม being <t goals> yeah. ูลติดตโตสองทางติดต่อแล้วเนี่ยบ่าวเล่บ่าวไฮเนี่ยกับบอแมนว่าบ่าวไฮทุกคนเนาะบ่าวเล่กับข้าวเวียกข้าวธุระคือช่วงนี้คือเห็นแหละตีนผมกับมันสิขาดสิกุดแล้วนะกับยังพยายามมาเพื่อยิปซีนี่แหละอันนี้แหละแมนมันก็มีมันก็มีผู้ดีผู้ายคือว่านี่แหละอ่าส่วนไลน์นี่แมนแมนโซนไลน์กับแบบนี้เลยคุณขอมามีแต่ว่าเออ ขอสองทางที่ตอนนี้หาอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆทุกคนแบบว่าถ้าคอมเมนต์ลบๆกับอ่านแบบเล็กน้อยให้ให้ให้คนที่หวังดีจะได้คิดว่าโอ้คนนั้นนี่ทำไมว่าดูถูกเบาเล่ก็เพื่อจะเดินทางมาโอ้ยไกลหลายเหนื่อยเนาะมีคอมเมนต์นี่เอ้อแปลกสุดแหละ4ีวันเขาก็บอกว่าทางซื้อในอะไรนะคนว่า สาวคนนี้เหมาะกับหนุ่มยะโสธรที่ขับรถตู้ไปหาสาวลาวนะนาชิเมนไอชาเดชพันทีไปหาแนนที่ไปหาน้องออนพาไปหาสาวลาวนาชิเมนคนนั้นแล้วโอ้โหขอบค้าขอบใจเด้ออ้าถ้าชาเดชมาหากาชิเป็นการดีเนาะแนนถ้าชาเดชได้เบิ่งกาพาเขามาคอมเหม็นฤาไรว่ะเด้อเพิ่นก็เป็น พี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮ้าเลยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นล่ะสนิทนนเห็นแอนด์ซาอนเฮ็ดคิดกับเพิ่อนอยู่วันนี้พเพิ่นดีไดรอ่าคาร์วาเพิ่นมาลินมายามทั้งสนิทก็คือสิดีเนาะคัร์วาอยากมาลินมายามทั้งสิกยง้องเลยว่าอยากพา,ายายพาไปลินไปเทีเ่ยวอยากให้สนิทพาไปลินไปเที่ยวอย่งก็ยิ่งเต้นกันดีแมนแมนๆมนนโอ้ต้อนรับเด้อต้อนรับต้อนรับแม่นตายาเดชได้มากอะ โบถ่ายเสียดายจิตันผสมกับฝากคอมเมนต์เด้อยเลยก็ทุกๆคนอะไรข้าวการยินดีตอนฮับทุกๆคนเนาะยินดีตอนฮับเมื่อทุกๆคนแมนแต่ว่าได้มาอัที่เป็นทางเอเชีทางลาวทางไทยทางเมืองนอกเนี่ยแมนมาดินมาย่ำบ้านชนิดอันนี้กัยิ่งเป็นการดีเนาะว่าตอนนี้กัคอมเมนต์ส่วนร้ายกับแมนทางบวกว่าสรรชาแมนเด็คนอยากหูจักนี่เด็คนอยากพักอยากแพ้ว่าสรรชาอันแต่ว่าผู้ที่มาตัวจริงอันนี้กัยังบ่มีแล้วกัยังบ่เห็นเธอเนาะ ยังบ่นยันเือะ<ห>แต่ก็ยังดีที่ว่ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจของสิกัา<ห>เรื่องหนึ่งใหญที่เอฟซีเพิ่นคลองใจห้ายที่สุดเพิ่นคอให้เบาเล่ทำที่สุดจำเป็นที่สุดนาซิเมนทางสหรัฐเน่เขาก็จะลืมเน่ือทางไทยประมาณน,นี้แหละก็จะเซตนะฮะบาเล่ทุกคนก็นจะว่าแบบนี้เบาเล่สาวนิดเพิ่นว่าเคย มีผูบาวถิมสามปีสามปีบ่สามปีบ่าตอนแรกๆสามปีเนาะอันนี้แหละบ่มันฟังก่อนังก่อนนะสิว่าถิมสามปีแล้วแหละเพื่อนหันเคยแต่งงานกันบอกับผููบาวคนนั่นหรือว่าเคยอยู่น้ำกันหรือว่าแนวดอันนี้แหละเพื่อนขจะคอกแมนแมนอันนี้ขจะคอกให้ทำไปว่าเออเวลายอนยังจังสามปีให้ทาผูบาวบอหรือว่าผููบาวถิมหรือว่า เคยแต่งานกันแล้วมีลูกมีเต้าแล้วเนี่ยห่างกันแบบว่าเป็นไม่ห่างไม่ง่ายนะเขาอยากข้าใจตัวนี้นะเขาจะขอให้ถามเอาใจสำหรับคำถามเนาะคำถามนี่คือว่านางิมาจากเมืองนอกคนละพิเศษลืมว่าโม่นซาโนะแมนพิเศษเด้อทุกคนคำถามพิเศษคาถมนี้ผมซื้อว่าสนใจในตัวนี้แทงเนาะแม่นพิเศษครับก็ขออนุญาตตอบเนาะตัวนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแหละแต่ว่ามันก็เป็นอ่ามันก็เป็นคำถามหนึ่งที่ว่าแม่น ที่เขาจะถทำบอเลี่ตลอดเลยตลอดเลยนะแต่ว่าเฮาก็มีคําตอบที่ว่างครั้งข้าใจเฮามาตลอดฮะนแม่นาบางทีเฮาก็อยากเปิดเผยหรือว่าอยากระบายว่าสันช้าเนาะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเด้อสำหรับอันนี้เด้อทุกคนเด้อถ้าเอฟซีคนนั้นที่ทั้งห้าบอลล่หรือว่าคอมเมนต์แบบว่าอยาคู่นะแบบผู้ใดผู้นึ่งเขาก็ขอบคุณขอบคุณเลยแม่นแม่นอันนี้มันคือคําตอบเด้ออันนี้แม่นหลักๆก็แม่นบ่แม่นว่า ดูน้ำกันเนาะก็คือเป็นผูเบาเป็นแฟนกันเดไปเดบไปหาซูเนาไปมหาซูกูน้ำกนโหันบัยูน้กันได้อนยู่นีากันบยวันียนเนียนเนยนเนียนเนบยนเนาดเนียเนีเนียนเนียนนียเเนีนยนเายเนีเยีนียเนาเนเนีนยนเเบเนนเนีนเนียนเนียนเเพีนีเยนเาีนเพ่นนยนเนย่ายเนน คําถามเบาเลพิ่นขอให้เบามมเ,ลเลยถ้าไม่ได้อันนี้อันนี้ก็เป็นคําถามแล้วก็เป็นคําตอบที่ว่าข,งขังคาใจเนาะอ่าเป็นผู้บ่าวเป็นแฟนเนาะเป็นแฟนที่ว่าไปมาหาสูแต่ว่าบ่เคยอยู่น้ํากันเนะาะบ่ได้อยู่น้ํากันแล้วก็บเ่เคยได้แต่งงานกันเนาะสาเหตุที่ว่าอ่าป้าห่างกันไปอ่าห่างอ่าสาเหตุที่ว่าเลิกลากันไปว่าันษาอ่าเนื่องจากว่าสักนิทก็ เฮ็ุเดียกแน่กับโบมีเวลาแล้วกับอีกอย่างกับหูเบาเรากับไปเฮียนโตวสันซะเน้นไปเฮียนโตไปเฮียนเป็นขล่าชะก้านละไรเป็นพนักงานวสันซะแล้วกับเดินกับพือซีเมนกับไปได้ดีมี่นะอะไรเข้ากับโบผู้นอแนวเข้าคนบ่มีอนาคตเด้เข้ากับเขากับซีเห็นว่าเออเข้าโบมีอนาคตเดี๋ยวว่าเขาบอกขอเลิกหรือว่า เอือยคอเลือเขาอยากเข้าใจตรงนี้ตัวนี้มันการกระทําของเขาพักดันเขาออกมาเองเนาะมันเป็นการกระทําของเขาพักดันเขาออกมากเลยเขาหรู้สึกว่าเขาแบบเขาฟื้นต่อไปเขากับเป็นทุกข์ซื้อหาตามเอือยคิดว่าในใจนี่เขาเฮ็ดแบบนี้นี่เขามีไหมบอกเลยว่าเขาบอกมาเขาแล้วนะเขาอยากเข้าใจในความคิดของเอือยมัน ที่เขาเห็ดแบบนี้นี่เนื่องมากอ่ะเขามีไม้สอยมาแบบเขาคิดว่าเฮาบบมีอนาคตเาถูกเขาจนอย่างนี้เนาะเขาจนกับหรือว่าแบบว่าคันสิบอกโอ้โบเหมาะสมโบเหมาะสมกับเขาเขาแบบเห็ดเหตุแบบในราชการผู้ดีมีหนาเฮาแบบคนทุกข์ถอยตำธรรมดาลูกชายสาวหน้าแบบธรรมดาพี่น้องสาวกินคำเขาจะกันเลยทีคิดว่าโอ้แบบบบสนแล้วแบบว่าแบบว่ามันบ่เหมาะสมแบบนี้เขาก็เลยอ๋อ กะการกะคือสนิทแบาอะลรการกระทำของเขาพักดันเทาออกมาเองสนิทกะกะรขั้นสิบาร์และกะเสียเวลาเนาะเสียเวลาโลทากะคือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้กะเลิกลากันไปกะในระยะเวลาประมาณสองปีแล้วเลิกลากันไป่สองปีแล้วแบบบอดดี้ติดต่อเนาะบอดดี้ทิต่อห้ากันอีกเนาะแบบบอดตัดขาดเลยเนาะแมนตัดขาดเลยแล้วสนิทกะเริ่มต้นใหม่จาก อยู u, u, join, uh, <TH> ่คนเดียวไปเลยแบบนี้แมนก็เลยมาพ่อเบาเล่เบาเล่ก็เลยมาพ่อเอื้อยเพิ่นอ่าันอะไรคือเอื้อยเพิ่นว่าโอ้เหนือครูยู่ใช่ดิครูได้ก็สมัครถือถิมถือปะถึงยังนานาสิแมนเอฟซีเบลลี่ด้วยบอกว่าสิทางใดอ้าวบางทีก็คือนี่บอกเลไบางทีมันกับโบแมนบาหย่อนฮาวโบงามหย่อนฮาวบอดี้ฮาวกับฮาเฮ็ดดีให้เต็มที่แล้วนะถึงแบบว่าเออเลิกลากันไปเฮากับโบเชได้นะแมน เขาว่าเฮาที่ผ่านมาเขาเฮ็ดดีที่สุดแหล่าอะไรก็เต็มทีเหล่านะแต่ว่าเขาเลือกที่ที่ปล่อยปล่อยปละละเลยเขาไปเนาะลักษณะเฮ็ดดีบ่มีค่าเนาะแมนแมนนละอันแหล่พี่เนาะมีค่ากะชนิดกะเออก็คือบางเกลือกเลนถอยห่างมาสั้นๆเนาะถอยโตออกมาเองแล้วก็เออเลือกทีที่อยู่คนเดียวแบบนี้กะเลือกลากันไปแล้วปัจจุบันนี้กะเลือติดต่อห้ากันแล้วเนาะตัดขาดกันแล้วเขาทันซะกันที่บ้านเลยกั เจานิดกะคิดว่าโบแมนว่าหย่อ,ยอนเฮาโบงามโบแมนว่าหย่อ,ยอนเฮาโบดีมันบางทีมันกะยนหย่อนเฮาโบมี่กะแมนนะนะพอเฮากะยอมรับเนาะเฮากะบ่มีอ,อนาคตอิลีอันนี้นนแหละม,ะมอซมกับเขาถือกแล้วลายเว้าถือหลายแมนน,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 นปปี่ก็คือกระบะพี่น้องเฮาเฮ็ดดีนี่ซิปปีก็บ่มีค่คาคันเขาบ่เห็นคุณค่าของเฮาเฮาชิดดี้สำใดก็ยอย่าเฮากับ,บ่มีค่าคือเก่ามีแต่ว่ากลับมาฮักตัวเอง ยูแถวว่มีเนื้อคู่กับยูผู้เลี้ยงคืนข่านกับึ้นคือไอ้ไรบอกแล้วคืนเลยแถวข่านแถวยังยูไปเรียนถามโบมีอีริ่กับนี่แหละคือสิได้ขึ้นข่านทองแถวนี้แล้วคือว่าหันแล้วชิดแนวได้แหละแมนเพราะว่าค่ะเพื่นนี่คิดมาเลยเด้กชิดแนวได้อ่ะสู้ๆได้เอฟซีเบลเล่ด้อบางทีได้เป็นเนื้อคู่ได้มาได้โอ้ได้เป็นเคยเล้าสะพายไทยกับยินดีหรือว่า เป็นสะพายทางเมืองนอกเมืองหน้าทางสหรัฐทางแคนาดาฝรั่งเศสและเพื่อนกติดตามมาเรื่อประเทศกับขอบุนขอบคุณหลายๆเด้ออ้าวเมืดเท่านี้เอลยเนาะหรือว่ายังจะว่าอีกบ่เบิมืดเลยเนาะอ้าวพี่น้องสำหรับของใจหรือว่าคำแมนอันนี้แหละแมนเพราะว่าคำทัพนี่นี่ก็หลายๆคนเลยเขาจะบอกว่าตามอันนนั้ตามบราเลชื่อคือทางเมืองนอกทางสหรัฐแน่เลยกับทางไทยประมาณหลายคนเขาจะทำว่าหายไปทำ บอนนี่เ bon ด้อเราจะเข้าใจว่าเพิ่นเพิ่นนั่นแบบว่าเคยอยู่น้ำกันบอ,อเคยแต่งงานกันแลว้วบอ<ห>จังหรือลากันไปที่แมนมือนเหนื่อยเพิ่นก็หายทับตเตอร์แล้วเด้ออ่าถ่ายวิดีโอนี่พี่น้องทุกทุกคนเนาะที่คอมเมนต์แล้วก็ติดตามรับชมกับขอบุญขอบคุณเพิ่นว่าอยากได้สองทางติดต่อเป็นเฟซเป็นไลน์เป็นเบอร์เป็นวัตแอบบเ,ปแบบเป็นอีสังทุกอย่างส่วนตัวของเอื้อเพิ่นเดี๋ยวใช้เอื้อยเพิ่นแบบว่าบอกเอฟซีเด้อทุกคนเนาะถ้าว่าเอฟซีเดี๋ยวติแบบวด,นนะาาดตามแล้วกัน แต่ว่าคอนบาเลก็ได้แต่ว่าทาบาเลีมีเวลาตอบก็บตอบคือบางคนว่าโอ้เซ็ปข้ามาว่าทาไมทําคลิปแล้วว่าโอ้ถ้าอยากได้เฟซได้ไดไลายมาเอาที่บาเลบัดทักมาหาบาเลีบาเลีว่าโอ้ไม่มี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 อย่าง,งนู้นอย่างนี้บางคนเขาจะกล่าวว่าโอ้อันนี้ก็เอาสิไปให้มั่วซั่วกรบโงเป็น่น,น้อ่เฮาตองก็ได้ครับอนุญาตจากเอื้อยพันกรนะนะแม่้นบ่เอื้อเนาะเอาก็ะูปได้บางทีโอ้ พูนดนี่คนดีพูดน่ะคนห้าคนซัวนะทุกคนอันนี้ว้าตรงตรงจากใจเด้อทุกคนเนาะแต่ว่าอยากได้แท้บัว่าเป็นคนแบบได้แบบได้กะบเอกรวมส่วนตัวกะัิทต่อได้ทางนี้เด้ออ่ะนี่เป็นโทรศัพท์เอื้อยเพื่อนเขาอ,อ่านคอมเมนต์ให้เอื้อยเพื่อนะแนะน,นำโตเลยทุกคนตามนี้เลยเด้อ สำหรับส่งทางการติดต่อของชนิดเดอทุกคนชนิดแมนว่า์สิเป็นเฟสเป็นไลน์เนาะให้เล<า><า>ยบอกใจแจ่งเลยยูทูบเนาะสา,ะางสองยูทูปกับเพื่นว่าอยากได้เบอร์โทรววหรือว่า WhatsApp เฟสหรือว่าวอตแอบอี่ยังก็<ม>ไป<ม>ติดตามอยู่ส่งของชนิดก่อนเดอร์นี่เดอร์สองอ๋ออันนี้เดอร์ทุกคนเนาะเอาสิม,มาบอกอิฟซียันไปอิฟซีเพื่อนจีอ๋อถามมาจัง่ี่จังสั่นนี่แหละคือไอ้เพื่อนว่าเพื่อนคิดยูทูบไหมเนาะเบเลิกมาสอนเพื่อนแน่ ตอนนั้นผู้ติดตามเพิ่นแค่เท่ายเอ้ยสี่ร้อยพี่น้องสี่ร้อยแต่ตอนนี้เดินทางมาฮอตพันพันแล้วกับแม่นแล้วกับผ่านไปอีกขั้นตอนหนึ่งเรากับขอบคุณคุณอิฟซีที่เขาไปติดตามรับสมเบิงเนาะแล้วกับอิฟซีไปติดตามเพิ่มเติมเด้อเนาะทวยสองทางอันนี้แม่นอันนี้สองทางอีกช่างแหละ youtube youtube เพิ่นเป็นสาวนิดพาชมเนาะการถ่ายแกเบิ้งวิถีชีวิตของเพิ่น ที่ทายออกมาแบบใดกับฝากไปตามรับส้มเนาะแลยค่ะสองทางติดต่อของเพิ่นอยู่ทางใดแน่ยังไงเอ่ยบอกเลยสำหรับสองทางติดต่อแมนอยู่หนาโปกของ YouTube เยออยู่หนาโปกคลิปของ YouTube เลยสองทางติดต่อที่มีมีเฟซมีไอ้ยังเอ่ยกบอกเลยมีเฟซมีไลน์เบอร์อียังนะมีเฟซมีเบอร์โทรเบอร์วอตแอบไอ้ยังก่ะสามารถติดต่อทางหนาโปกได้เลยเด้อแมน ทักทายพูดคุยส่วนตัวพี่น้องเนาะสสาาามรถททัักยยพูดดคุ่ววนตไ้แมนอันนี้แหละพี่น้องสาเหตุที่เบลเล่บอการ์ไฮอิฟซีแบบทั่วทิพย์ทั่วแดนคันสิว่ากแบบมาลำมาลอยให้ให้ให้ไปเลยฮะนายแมนแบบว่าให้มอสัวเฮากับฮับอนุญาตีเอื้อเพื่นกอนฮานะว่าเออบุคคลนี่เป็นแนวใดแนวใดฮานาโบแมนว่าเสียหายไปเลยเนาะอันนี้แบบลักษณะเอื้อยเพิ่อนหายด้วยตัวเองเลยเด้ออันนี้เด้อถ้าว่าอยากได้ก็ฝากเขาไปติดตามไปเบิ่งอยู่ใน แมนอยู่ในยูทูปเพิ่น,น<า>สีแมนอยู่ในนา, Man, น,านาปกของยูทูปมันสีมีเฟสบุ๊กมีไลน์วอท์แอปเบอร์โทรแล้วก็จากนี้ยังแน่เนาะพี่น้องกับเขาไปติดตามรับชมเบอร์เด้อเนาะแล้วก็สำหรับถ่ายวิดีโอนี้ก็ขอบ,บุญขอบคุณ FC หลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมให้ยกำลังใจเบาเล็แล้วก็ไอ้นิดเพื่อนแน่เนะาะก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อนก็นสิได้มีรายได้เสริมแน่สมมติว่าเพื่อน่านกด YouTube ได้เล็กน้อยก็พอได้เก็บออมเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นไปสางบ้านสางเฮือนไปอยู่ถ้าว่าเนื้อครูท่านมาฮอดบางทีว่าเนื้อครูบอกไม่รีบค่ะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวสู้ๆกันยังมีพ่อเมพี่น้องอยู่เนาะกแมนเอฟซีกับพาคายกำลังใจเด้อกำลังใจจากเอฟซีพ่อได้ปางเบลวัาพ่อไดร่มพ่อโบงเงาพ่อแม่นได้อูลร่มเนาะทักทายสำหรับกิโลนิก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีใจเด้อสบายดี